ทุกคนวันนี้เรามีเพื่อนใหม่แล้วนะ เธอเป็นใครน่ะ ใช่แล้วเป็นใครเหรอเพื่อนใหม่เหรอ เขาเขินอายหน่อยนะ ไปนั่งแล้ว โอ้มานั่งนี่สิ เอาไม่นั่งแล้วเหรอ ดูนี่ โอเคเราจะมาเรียนกันแล้ว <laughs> เดี๋ยวเธอเธอ มาแนะนำตัวก่อน ชื่ออะไรจ๊ะ เอเอสเรียวค่ะ โอเค พูดนี่คือแบบพูดแบบแอะแอะแอะ จริงๆเลย โอเค ผ่านไปนานหลายชั่วโมง โอเคถึงเวลาพัก โอเค อะ อ้าวหมดอ่ะ กินยาคู โอเค เย้ ฮ่าฮ่า มาม่าฉันเดือดแล้วอุ๊ย โอ๊ยร้อน ร้อนอยู่เลย ห้านาทีผ่านไป ไอ้อย่าอย่าเพิ่งเดือดอ่ะ โอเคตัวนี้ได้ ไม่กินมาม่าด้วยเหรอฮะ มีอะไรให้กินอีกไหมอ่ะ มันก็ไม่มีแล้วนะ ฮ่าฮ่า ฉันไปกันละไปไหนเพื่อนอ๋อจริงด้วย อืม อ๋อถึงเวลากลับบ้านแล้วโอ้จริงๆด้วยจริงด้วยจริงด้วย แล้วพ่อไม่นานไปรับยังอ่ะ อ๋อ อ๋อฉันต้องเดินกลับบ้านเองอ่ะเอา นายได้ยินเสียงนั้นหรือเปล่าเสียงอะไรเหรอ หนูไม่รู้เหมือนกันน่ะ เสียงมาจากป่าลึกนู่นน่ะ ฉันคิดว่าเราควรไปไหมอ่ะไหนเตรียมไฟไฟฉายไปไหมอ่ะ เออแล้วเรามาทำอะไรกันที่นี่เหรอเอาก็เราก็เข้าค่ายไงอ๋อ แล้วนายได้เตรียมไฟฉายไปไหมเออฉันเตรียมอยู่เราเดินไปเลย ตามหิมะที่พวกโอเค หิมะมาแล้วฮะไหนโอ้อยู่นู่นนะ ไปในป่าแล้วก็ตาจะ บาบ้าฮูเอ้าบาบ้า มาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย บาบ้าได้ยินเสียงฮูก เสียงนกฮูกเหรอ ฮะ เหมือนมาจากทางนู่นน่ะทำไมบาบ้าเธอขนฟูอ่ะ บาบ้าตกใจเสียงฮูกอ่ะ เนี่ยแม่บอกฮูก บาบ้าพูดถูกไหม โอเคงั้นเราเดินตามบาบ้าไป บาบ้าปู เฮ้ยเรารู้สิ นั่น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  ปีศาจ อะไรของนายนะมันนกฮูก อ๋อ เสียงอะไรน่ะ ไม่รู้สิ เขามีตำนานอะตำนานเลยเหรอ มันน่ากลัวจัง อะไรเนี่ย ป้าป้ากลัวไม่ต้องเป็นอะไรหรอกป้าป้าไม่ต้องเสียแขนหน้าแขนอยู่นี่ โอ้ยน่ารักจังเลย ป้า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 รักกลัว แล้วมีอะไรเหรอ คือเขาว่ามีตำนานว่าที่เนี่ย เคยมี ฟักทองประหลาดอยู่ ฟักทองประหลาดเหรอ เมื่อไหร่ที่ใครโดน ไม่ทันแล้ว อ้า อุ๊ย มันมีท่าซุปเปอร์กระโดดด้วยโอ้นายกระโดดเร็วแท้ เราต้องปราบ monster ยังไงอ่ะอ๋อ ฮัทฮัท โอ้โอ้ ถ้าเจ้าไม่ฆ่า ข้าก็จะไม่ให้คนนี้ไปติด อยู่ที่อื่นแต่ถ้าเจ้าฆ่าข้าข้าจะเอาคนคนนี้ไปทิ้ง เขาเอาเขาเป็นตัวประกันน่ะเออ no มันต้องเขาเอาเพื่อนเราไปเป็นตัวประกัน ถ้าจะไม่ฆ่า แต่ข้าต้องการแค่